بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอต้อนรับท่านพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการสร้างบ้านด้วยอิสลามครับก็ชุกรขอบคุณต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ทำให้เรานั้นได้มีโอกาสได้มาพบปะกันอีกครั้งครับในช่วงยามสายของวันจันทร์ครับเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับรายการสร้างบ้านอิสลามครับก็จะให้พี่น้องได้ติดตามรับชมกันเป็นประจำนะครับในทุกวันจันทร์นะครับเวลาประมาณ เก้าโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมงเช้านะครับก็เป็นอีกช่วงหนึ่งนะครับที่อยากจะให้พี่น้องได้รับประโยชน์กันอย่างมากมายนะครับในเนื้อหาสาระที่เกี่ยวกับการร่วมกันสร้างครอบครัวนะครับด้วยกับการล้อมรั้วด้วยอิสลามครับซึ่งในวันนี้ครับรายการสร้างบ้านอิสลามก็อยู่กับผมบุคอรีอันกะริมีนะครับและยังคงมีอาจารย์นาอีมงเสงี่ยมนะครับมาพูดคุยนะครับในรายการเช่นกันครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีนลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีมขอความสันติสุขความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องทุกท่านนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับก็อัลฮัมดุลิลลาห์นะฮะที่ในวันนี้ได้กลับมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะฮะในเนื้อหาที่เราจะมาต่อจากสัปดาห์ที่แล้ว
ครับ
ที่เราพูดคุยกันในเรื่องของสัมพันธ์ต้องห้าม
อืม
นะฮะโดยวันนี้เนี่ยอินชาอัลลอฮ์จะพูดถึงการคบค้าสมาคมระหว่างชายหญิงเนี่ยขอบเขตของอิสลามเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ ครับ
หรือที่เรารู้จักกันนะฮะว่าในระบบระบบแฟน
แฟน ครับ
ที่มันค่อนข้างที่จะแพร่หลายไม่ทราบว่าแฟนมาจาก friend friend girlfriend boyfriend หรือเปล่าก็คงไม่ทราบนะฮะ
อืม ครับครับ
แต่ว่าก็คือมันเป็นระบบที่มันเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะแพร่หลายมากในหมู่เยาวชนวัยรุ่นของเราอินชาอัลลอฮ์วันนี้เราจะมาดูว่าหลักการอิสลามเนี่ยว่ายังไงบ้างครับ
อืม ครับ ครับผมพอได้ยินคำคำนี้นะครับเยาวชนปัจจุบันเนี่ยถ้าหากว่าไปถามนะครับไปเลือกถามเยาวชนเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะมีใครไม่รู้จักนะครับส่วนใหญ่จะรู้จักกันทั้งหมดนะครับว่าอ๋อระบบแฟนก็คือการคบกันนะครับระหว่างเพื่อนต่างเพศเนี่ยนะครับแล้วก็เลยเถิดกับคำว่าเพื่อนออกไปเนี่ยนะครับก็ทำให้มีความสนิทสนมกันมากขึ้นมีความใกล้ชิดกันมากขึ้นนะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์กันเนี่ยมากขึ้นด้วยนะครับสำหรับระบบแฟนก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมอย่างมากมายนะครับรวมไปถึงสังคมของมุสลิมเราด้วยนะเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับถ้าหากว่าวันนี้บรรดาเยาวชนของเรานะครับยังไม่มีการปลูกฝังนะครับว่าเอ๊ะระบบแฟนจริงๆแล้วเนี่ยในอิสลามเนี่ยว่าไว้อย่างไรบ้างนะครับก็คงจะเป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความเสียหายต่างๆเนี่ยตามมาอย่างมากมายเลยครับอาจารย์อิมครับ
ครับผมนะฮะก็ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหาเนี่ยก็จริงๆแล้วก็จะเข้าเนื้อหาเลยนะฮะแต่ผมอยากที่จะนำเสนอหะดีษบทหนึ่งเนี่ยให้พี่น้องได้รับชมแล้วก็รับฟังตรงนี้เนี่ยว่าจริงๆแล้วระบบแฟนเนี่ยมันไม่เพียงแค่ทำลายหนุ่มสาวอย่างเดียวเท่านั้นแต่มันจะเป็นการทำลายโครงสร้างของสังคมเนี่ยทั้งหมดเลย
ครับ อืมครับ ครับ
หมายความว่า เออมันไม่เพียงแค่เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีเนี่ยอาจจะมีปัญหาระหว่างชายหญิงหนุ่มสาวเนี่ยมันใช่มันอาจจะเกิดขึ้นนะฮะการหึงหวงซึ่งกันและกัน
อืม ครับ
และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยผู้ที่เป็นพ่อของฝ่ายหญิงเป็นพี่ชายเป็นน้องชายต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะมีผลกระทบกับระบบแฟนตรงนี้ด้วยนะฮะดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกไว้ในหะดีษบทหนึ่งนะฮะเกี่ยวกับเรื่องราวของการซินา
อืม อืม
ที่มีชายคนหนึ่งมาหาท่านนบี
ครับ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษบันทึกโดยอิหม่ามอะห์มัดเชคอัลมานีบอกว่าเป็นหะดีษซอฮีฮ์นะครับ
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ
มีชายคนหนึ่งมาบอกกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอิซัลลีบิซซินา
อืม
บอกกับท่านนบีครับได้โปรดขออนุญาตให้ฉันเนี่ยได้ทำซินาด้วยเถิด
อืม
บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยต่างจะรุกเข้าไปหาเขา
ครับ
แล้วก็บอกว่ามามามาเงียบเงียบเลยนะมาพูดแบบนี้ได้ยังไงมาขอท่านนบีทำซินาได้ยังไงแต่นบีด้วยกับความที่มีฮิกมะห์เนี่ยนบีบอกว่านำเขาเข้ามาหาฉันสิอย่าไปทำอะไรเขา
อืม อืม ครับ อืม อืม
พอเขาเข้ามาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วเนี่ยนบีจึงตั้งคำถามเป็นการสนทนาเปิดวงสนทนากับเขาเนี่ยให้เขาได้ใช้สติปัญญาว่าสิ่งที่เขากำลังจะกระทำเนี่ย
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ
แม้ว่าจะเป็นการสมยอมระหว่างชายหญิงก็ตามเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างความรู้สึกยังไงบ้างนบีจึงถามเขาว่าอะตุฮิบบุลิอุมมิกะท่านปรารถนาให้มันเกิดขึ้นเนี่ยคนอื่นมาซินากับแม่ของท่านเนี่ยเอาไหม
อืม อืม อืม
เขาบอกว่าลาวะญะอะลานิลลาฮูฟิดากะ
อืม
ไม่ไม่เป็นอันขาดเอาฉันเนี่ยเป็นตัวประกันเลยท่านนบีคือเอาฉันเนี่ยเอาไปฆ่าดีกว่าที่จะให้แม่ฉันเนี่ยถูกซินาท่านนบีก็บอกศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าผู้คนเขาก็ไม่ปรารถนาที่จะให้แม่เขาเนี่ยถูกทำซินาเช่นกัน
อืม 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 ครับ
นบีถามต่อไปว่าลูกสาวและลูกสาวท่านเนี่ยเอาไหมให้ไปทำซินา
อืม
น้องสาวพี่สาวท่านเอาไหมอาสาวของท่านเนี่ยป้าของท่านเนี่ยเอาไหมหรือว่าเอ่อน้าของท่านเนี่ยให้มาทำซินาให้คนอื่นมาทำซินาเนี่ยเอาไหมเขาบอกว่าไม่ยอมขอเอาตัวฉันเนี่ยเป็นประกันนะฮะดังนั้นสุดท้ายท่านนบีจึงบอกว่าได้ขอดุอาให้กับเขานะครับอัลลอฮุมมัฆฟิรอัลลอฮุมมัฆฟิรซัมบะฮูโอ้อัลลอฮ์โปรดอภัยโทษในความผิดบาปของเขาวะตอฮิรกอลบะฮูทำให้จิตใจของเขาเนี่ยสะอาดวะฮัสซินฟัรญะฮูและรักษาอวัยวะเพศของเขาหลังจากนั้นแล้วเนี่ยชายคนนี้หลังจากที่นบีได้ขอดุอาให้เนี่ยเขาก็เลยไม่ไปสนใจกับเรื่องที่เป็นที่ต้องห้ามของอิสลามเนี่ยคือเรื่องของซินาเนี่ยอีกต่อไป
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
หะดีษบทนี้เนี่ยผมอยากที่จะนำเสนอกับพี่น้องในมุมนะฮะในมุมว่าท่านหะดีษบทนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกำลังสอนบุคคลที่กำลังทำซินาหรือบุคคลที่จะไปคบชู้สู่ชายกันตรงนี้เนี่ยความเสียหายเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะหนุ่มสาวแล้ว
อืม
นั่นหมายความว่าการที่เราไปละเมิดเพศกับอีกคนคนหนึ่งเป็นผู้หญิงอีกคนคนหนึ่งเนี่ยหมายความว่าเราไม่ได้ทำร้ายศักดิ์ศรีของผู้หญิงเท่านั้น
ครับ อืม ครับ ครับ
เรากำลังทำร้ายศักดิ์ศรีของพ่อเขา
ครอบครัว
ครอบครัวของเขาพี่ชายเขาน้องชายเขาเขามีอาเขามีคือตระกูลของเขาทั้งหมดเลยเนี่ยกำลังถูกท่านคนเดียวเนี่ยหยามศักดิ์ศรี
อืม ครับ
ดังนั้นตรงนี้เนี่ยอิสลามจึงห้ามปรามไม่ให้ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยไปทำซินาตรงนี้
อืม
ระบบแฟนเนี่ยก็เช่นกัน
ครับ
เราบอกว่าเดี๋ยวนี้มันต้องอิสระใช่ไหมฮะเรามีอิสระภาพผู้หญิงเขายอมอ่ะ
อืม อืม
เราก็ต้องบอกถ้าด้วยความยุติธรรมนะฮะถ้าหากว่าเราจะสมยอมเนี่ยต้องให้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยสมยอม
สมยอมด้วย ครับ
ต้องทุกคนในครอบครัวสมยอมพ่อเขายอมไหม
อืม
พ่อเขาจะยอมได้ไงพี่ชายเขายอมไหมถ้าพี่ชายเขายอมอ่าน้องชาย
อืม
เอ่ออาของเขาแน่นอนครับสังคมเนี่ยในครอบครัวของเขาเนี่ยเขาไม่ยอมที่จะให้เกิดขึ้นกับน้องสาวหรือพี่สาวของเขาเนี่ยอย่างแน่นอน
อืม
ดังนั้นเนี่ยระบบแฟนตรงนี้เนี่ยจึงบอกเกริ่นไปในเบื้องต้นนะครับว่า
ครับ
มันไม่เพียงแต่จะทำร้ายให้เกิดความชั่วร้ายระหว่างหนุ่มสาวเพียงลำพังเท่านั้นแต่ที่อิสลามห้ามตรงนี้เนี่ยอันเนื่องจากความชั่วร้ายที่มันจะเกิดขึ้นในวงกว้างครอบครัวของฝั่งหญิงเนี่ยทั้งหมดเลยที่จะไม่พอใจในการกระทำของเราครับ
อืม ครับผมก็เป็นเรื่องที่ชัดเจนนะครับสำหรับความเสียหายที่มันจะเกิดขึ้นตามมาที่ไม่ใช่แค่คนสองคนและอย่างที่จานะอิมบอกนะครับไม่ใช่แค่ฝั่งผู้หญิงอย่างเดียวด้วยครับจานะอิม
ครับ
ฝั่งผู้ชายเองเนี่ยถ้าหากเขาให้ไปถามคุณพ่อคุณแม่ของฝั่งผู้ชายเองนะครับหรือว่าเป็นญาติพี่น้องของฝั่งผู้ชายเองเนี่ยก็น่าจะมีความเห็นที่ไม่เห็นด้วยนะครับไม่เห็นด้วยที่จะให้ลูกของตัวเองเนี่ยไปทำให้ลูกของคนอื่นเนี่ยจะต้องเสื่อมเสียไปทำให้ครอบครัวของครอบครัวอื่นเนี่ยจะต้องเสื่อมเสียไปด้วยนะครับก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องปลูกฝังนะครับกับบรรดาเยาวชนในวันนี้ว่าระบบแฟนเนี่ยต้องทิ้งนะครับ
ครับ
และไม่ใช่แค่เยาวชนนะครับอาจจะมีมีระดับผู้ใหญ่ขึ้นไปที่ทำงานในบริษัททำงานในโรงงานนะครับทำงานในสถานที่ต่างๆเนี่ยนะครับก็อาจจะยังไม่คุ้นนะครับในการว่าอิสลามเนี่ยไม่มีระบบแฟนหมายถึงว่าถ้าจะแต่งงานกันเนี่ยก็ต้องคบหากันไปก่อนดูใจกันไปก่อนหรือเปล่านะครับก็เป็นประเด็นที่อยากจะมาพูดคุยกันนะครับในรายการสร้างบ้านอิสลามในวันนี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ในเรื่องของการคบหากันเนี่ยนะครับมีหลากหลายประเด็นมากมายซึ่งคราวก่อนที่นำเสนอไปในเรื่องของสัมพันธ์ต้องห้ามเนี่ยเราพูดในเรื่องของการปะปนกันไม่ได้คบหากันนะแค่อยู่ปะปนกันเนี่ยก็มีปัญหาแล้วครับอาจารย์อิม
ครับ ครับ
เหมือนกับที่เราได้เคยนำเสนอไปนะครับว่าเอ๊ะคนที่ไม่ได้คบหากันด้วยซ้ำแต่เพราะการปะปนเนี่ยทำให้เกิดความรู้สึกบางอย่างเนี่ยขึ้นมานะครับความรู้สึกบางอย่างที่เป็นความชอบความรักความหวงความหึงโดยที่ยังไม่ได้คบหากันเลยเนี่ยมันเกิดขึ้นนะครับแต่ในวันนี้เราพูดถึงเรื่องของการคบกันแล้ว
ครับ
พอคบกันแล้วเนี่ยนะครับปัญหาต่างๆที่มันจะตามมาเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะครับที่เป็นเป็นสิ่งสำคัญที่อยากจะให้พี่น้องเนี่ยนะครับได้ได้รับรู้เอาไว้นะครับแล้วก็ได้เตือนสติตัวเองว่าบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาในสังคมก็เป็นไปได้นะครับพูดถึงเรื่องของการคบหากันครับอาจารย์อิม การคบหากันเนี่ยระหว่างชายกับหญิงเนี่ยนะครับเพศตรงข้ามเนี่ยในหลักการอิสลามเนี่ยมีบอกไว้ตรงๆหรือเปล่าว่าเอ๊ะคบกันหรือว่าไม่คบกันหรือว่ายังไงได้บ้างครับในส่วนตรงนี้
ครับ ครับผมก็ในในภาพรวมนะฮะว่าอิสลามเนี่ยได้ห้ามไม่ให้ที่จะห้ามขั้นตอนต่างๆเนี่ยที่จะไปนำสู่การซีนา
อืม
ซึ่งขั้นตอนต่างๆเนี่ยที่เราเคยนำเสนอในสัปดาห์ที่แล้วนะฮะว่ามันมีหลายขั้นตอนมากซึ่งบางทีเราเองเนี่ยไปล่ามใจเขาเรียกว่าไปชะล่าใจในการที่เราจะก้าวไปสู่บางขั้นตอนที่จะนำสู่การซีนาเนี่ยโดยเราคิดว่ามันไม่เป็นไรที่เราบอกอัลลอฮ์บอกว่าละวะลาตักรบุซซีนาอย่าเข้าใกล้การทำซีนานะ
ครับ ครับ อืม อืม
แต่เราเนี่ยก็ก้าวไปก้าวแรกเราก็บอกไม่เป็นไรเราสามารถหยุดได้สมมติขั้นตอนซีนาที่เรายกไปครั้งที่แล้วเนี่ยมันมีสิบขั้นตอนใช่ไหมฮะ
อืม ครับ
เราบอกว่าเราก้าวไปขั้นแรกเนี่ยไม่เป็นไรเราสามารถควบคุมได้แล้วเราก็ถามไปขั้นที่สอง
อืม อืม
บางทีกว่าจะไปรู้ตัวอีกทีหนึ่งขั้นที่ห้าแล้ว และมันถอยจากขั้นนั้นเนี่ยมันค่อนข้างยาก ถ้าเปรียบเทียบปฏิบัติตามคำสั่งของอัลเลาะห์ตั้งแต่แรกเนี่ยมันง่ายกว่านะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพอเวลาเรามันถลำเข้าไปแล้วเนี่ยเริ่มจากการมองเลยใช่ไหมฮะ
อืม
พอมองแล้วรู้สึกประทับใจมองบ่อยๆ โดยเฉพาะคนที่อยู่ร่วมกันตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะรู้สึกความสนิทสนม
ครับ
บางทีก็ส่งสายตาให้กัน และสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะไปสู่การสนทนาพูดคุยแล้วก็เลยเถิดจนกระทั่งคบค้าสมาคมกัน แล้วก็อาจจะไปตกสู่การทำซินาได้นะฮะ
อืม
ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็ถือถือว่าเป็นเขาเรียกว่าระบบแฟนเนี่ยมันไม่ไม่เพียงแค่ทำความผิดความผิดเดียว
ครับ
แต่มันเป็นกลุ่มความผิด ก็คือมันเป็นขั้นตอนไปสู่การซินาเนี่ย ระบบแฟนเนี่ยมันเริ่มหลายสิ่งมาก
ครับ
มันเริ่มตั้งแต่การมองแน่นอนคนที่คบหากันเป็นแฟนเนี่ยต้องมีการมองซึ่งกันและกัน
อืม ครับ
ซึ่งหลักการอิสลามเนี่ยห้ามการมองเป็นที่ชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
แฟนแน่นอนย่อมมีการพูดคุยกันในเรื่องที่ไร้สาระ
อืม
เรื่องที่จะอาจอาจจะเป็นเรื่องที่มันหวานซึ้งกันในฐานะที่ไม่ได้เป็นสามีภรรยาเนี่ยไม่สามารถพูดได้
ครับ
แฟนก็จะมีตรงนี้บาปที่สองแหละ ประการที่สามถ้าหากมันถลำมากไปกว่านั้นเนี่ยอาจจะไปเที่ยวมาไหนมาไหนไปไหนมาไหนด้วยกัน
อืม ครับ
มีการสัมผัสถูกเนื้อต้องตัวกันบาปที่สามแหละประการที่สี่ถัดมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นความผิดอีกเช่นกัน
อืม ครับ อืม
การอยู่ลำพังสองต่อสอง
ครับ
ชัยฏอนเนี่ยจะเข้ามา ประการที่ห้า
อืม
หก เจ็ดเนี่ยมันก็จะตามมามากมาย นั่นแสดงว่าระบบแฟนที่เรากำลังพูดถึงตรงนี้เนี่ย
ครับ
มันอาจจะแตกต่างกันนะฮะระหว่างบุคคล แต่แน่นอนเนี่ยถ้ามันเข้าไปสู่การเป็นแฟนแล้วเนี่ย
อืม อืม
มันมากกว่าการมองละ
อืม
มันต้องมีการสนทนา มันต้องมีการพูดคุย มีการคบกันเนี่ย
ครับ
มากกว่านั้นแล้ว แสดงว่าความผิดที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันมีหลายระดับมาก
ครับ อืม
และอยากที่จะนำเสนอนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ขอจะบอกข้อเท็จจริงว่าในความรู้สึกที่จะเกิดขึ้นระหว่างหนุ่มสาวเนี่ยมันอาจจะมีความรู้สึกที่ดีอะไรบางอย่าง
อืม ครับ
แต่มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงที่เราจะสัมผัสได้
อืม
เพราะอะไร เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เป็นคนคือ เราไม่ได้เป็นคนเป็นเจ้าของเขาอย่างแท้จริงอะ
ครับครับ
เราสามารถที่จะบอกให้เขาทำนู่นทำนี่ตามที่เราบอกได้ไหม
ไม่ได้
เราจะมั่นใจได้อย่างไรเนี่ยผมเคยบอกกับเออน้องๆนักศึกษานะว่าเราจะมั่นใจได้อย่างไร
อืม ครับ
ว่าคนผู้หญิงคนนี้เนี่ยสมมติเราไปชอบเขาเนี่ยเขาจะพูดสนทนากับเราเพียงคนเดียวเราโทรศัพท์หาเขาเขาจะไม่ไปพูดกับคนอื่นเรามั่นใจได้อย่างไร
อืม อืม อืม
ไม่มีอะไรการันตีเพราะเมื่อเขาสามารถคุยกับเราได้ถ้ามีผู้ชายคนโทรมาหาเขาแล้วเขาจะคุยไหม
ครับ อืม
หรือเขาจะบอกว่าไม่ฉันบริสุทธิ์ใจต่อคนนี้เป็นไปได้ยังไงครับขณะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเธอยังกล้าที่จะฝ่าฝืน
อืม อืม
แล้วเราล่ะเราไม่ได้เห็นเธอตลอดใช่ไหมฮะ
ครับครับ
แล้วทำไมเธอจะบริสุทธิ์ใจต่อเราเนี่ยเสมอเสมอตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคงเป็นไปไม่ได้ครับ
อืม ก็เป็นที่ชัดเจนนะครับในเรื่องของคำว่าระบบแฟนเนี่ยนะครับ เราจะเห็นผลเสียต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการละเมิดกันนะครับ ในเรื่องของการพูดคุยกันเนี่ยนะครับ บาปกระทงและอย่างที่อาจารย์เอ็มได้นำเสนอไปนะครับ เรื่องของการสัมผัสกันนะครับ ถ้าหากว่ามันมีการไต่ระดับขึ้นไปนะครับ ก็เป็นความผิดที่ต่อเนื่องนะครับ แล้วที่มันเลวร้ายที่สุดเนี่ยนะครับ ก็คือนำไปสู่การกระทำซินาเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับ และเป็นสิ่งที่เราจะต้องขอดุอาต่ออัลเลาะห์นะครับ ว่าอย่าให้สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ได้มาเกิดขึ้นกับตัวของเราครอบครัวของเรานะครับ
อามีนยาร็อบ
แล้วก็ประชาชาติของเราด้วยนะครับ แต่สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับ เริ่มจากการพูดกัน เริ่มจากการพูดคุยกันนะครับเพราะว่าอยู่ๆเนี่ยถ้าเจอกันปุ๊บเนี่ยจะไปเป็นแฟนกันเลยครับอาจารย์นาอิมมันน่าจะเป็นไปไม่ได้นะครับน่าจะเป็นไปได้ยากนะครับแต่จุดเริ่มต้นของการที่จะมาเป็นแฟนหรือว่าเป็นระบบแฟนกันเนี่ยครับอาจารย์นาอิมน่าจะต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสักระยะหนึ่งแหละ
ครับ
นะครับเหมือนที่เราได้เคยพูดคุยกันไปในคราวก่อนนะครับว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นระบบที่น่ากลัวมากโรงเรียนหรือว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยนะครับที่เป็นระบบการศึกษาปัจจุบันเนี่ยถ้าไม่ใช่ของมุสลิมเนี่ยน่ากลัวมากเลยหรือแม้กระทั่งที่เป็นของมุสลิมเองนะครับที่อาจจะยังวางระบบได้อย่างไม่ชัดเจนนะครับในเรื่องของการแยกแยะการปะปนกันเนี่ยนะครับก็ทำให้ที่เคยนำเสนอไปในคราวก่อนว่าต่างมองเห็นถึงความดีซึ่งกันและกันมากขึ้นนะครับผู้ชายก็สามารถที่จะแสดงศักยภาพของตัวเองเนี่ยเต็มที่ถึงแม้ว่าใจของเขาอาจจะไม่ได้คิดที่จะโชว์ใครนะครับแต่ด้วยกับความเก่งความสามารถของเขาเนี่ยทำให้ผู้หญิงหลายคนนะครับรู้สึกชอบประทับใจนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยปักหมุดแล้วว่าคนเนี้ยน่าจะเป็นน่าจะเป็นที่หนึ่งในดวงใจของเขาในอนาคตหรือว่าอะไรก็ตามนะครับที่เป็นความรู้สึกที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะครับในฐานะที่เราได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันในส่วนตรงนี้นะครับถึงแม้ว่ายังไม่ได้คบหากันแต่พอเริ่มตรงนั้นไปแล้วครับอาจารย์อิม
ประทับใจ
ได้เจอกันได้พูดคุยกันเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มมีการพูดคุยกันแล้วยิ่งได้เรียนอยู่ในห้องเดียวกันด้วยเนี่ยนะครับ
นะอูซุบิลลาห์
ภาพที่เราได้เห็นเนี่ยมันมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลการเรียนนะครับที่มันจะเกิดขึ้นหรือว่าจะเป็นผลงานต่างๆที่เกิดขึ้นในห้องเรียนนะครับจนกระทั่งบางครั้งเนี่ยมันต้องคุยกันแรกๆอาจจะไม่ได้คิดอะไรปรึกษาเพราะว่าเขาเป็นคนเก่งไปปรึกษากันแต่เป็นเพื่อนต่างเพศกันนะครับไปปรึกษากันว่าเอ๊ะการบ้านเนี่ยทำยังไงหรือว่าวิชาเนี้ยไม่เข้าใจทำยังไงครับปรึกษากันดังนั้นครับหน้าที่ของผู้ศรัทธานะครับเยาวชนผู้ศรัทธาเนี่ยออกห่างดีกว่า นะหมายถึงว่าเลือกที่จะออกห่างที่จะปรึกษากับเพศตรงข้ามดีกว่านะครับหากว่าเรามีปัญหาอะไรนะครับสำหรับบรรดาเยาวชนเนี่ยไปปรึกษากับคุณครูดีกว่าครับคุณครูเป็นคนสอนเราเนี่ยนะครับน่าจะมีความเชี่ยวชาญนะครับและมีความเข้าใจเนี่ยมากกว่าเพื่อนของเราอยู่แล้วแต่ถ้าหากว่าเรารู้สึกว่าการเข้าหาคุณเนี่ยมันยากก็เข้าหาคนที่อยู่ใกล้ๆเรานะครับเพศเดียวกันเนี่ยนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนกันเนี่ยนั่งติวเตอร์กันเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ภาพที่มันเกิดขึ้นครับเริ่มจากตรงนี้แหละครับ เริ่มจากการพูดคุยกันและสิ่งที่น่ากลัวนะครับนั่นก็คือการใช้เสียง
ครับ
การใช้เสียงครับจารย์อิมการใช้เสียงเนี่ยเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยไม่ได้ระวัง
ครับ
เพราะว่าบางครั้งเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะครับถึงแม้ว่าอายะกุรอานที่ที่ได้พูดถึงในเรื่องของการใช้เสียงเนี่ยนะครับจะเน้นในเรื่องของบรรดาสตรีอย่างเดียว
ครับอืม
นะครับที่มีอายะกุรอานอายะหนึ่งนะครับที่น่าจะสอดคล้องอย่างชัดเจนนะครับกับการวางเขาเรียกว่าวางตัวนะครับการวางตัวระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงนะครับในอายะกุรอานนะครับจริงอายะกุรอานเนี่ยมีหลายๆสำนวนด้วยกันนะครับแต่ส่วนหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสเอาไว้นะครับโดยที่เน้นนะครับความหมายในเรื่องของการวางตัวด้วยกับการใช้เสียงเนี่ยเพราะว่าการพูดคุยกันแน่นอนนะครับเสียงเนี่ยมันจะต้องออกมานะครับอายะกุรอานบอกว่า ฟะลาตัคดอนะบิลกอลิฟะยัตมะอัลลซีฟีกัลบิฮิมะรดูวะกุลนะกอลัมมะรูฟานะครับอายะกุรอานอายะนี้ชัดเจนครับอาจารย์อีมที่พูดถึงการพูดเนี่ยว่าสมควรที่จะพูดยังไงนะครับอายะกุรอานมีความหมายดังนี้ครับดังนั้นพวกเธอจงอย่าพูดจาเพราะพริ้งนะครับอย่าพูดจาที่มันอ่อนนุ่มอ่อนโยนมากนักนะครับเพราะจะทำให้คนที่หัวใจของเขาเนี่ยมีโรคอยู่เนี่ยหมายถึงว่าคนที่อีหม่านของเขาเนี่ยค่อนข้างอ่อนนะครับหรือว่าแม้กระทั่งคนที่อีหม่านมีอีหม่านมากนะครับแต่เจอบางสิ่งบางอย่างที่เป็นการล่อลวงของชัยฏอนนะครับการล่อลวงของอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองเนี่ยอาจจะทำให้เกิดปัญหาได้นะครับ จะทำให้เกิดหัวใจของเขาที่มีโรคเนี่ยนะครับจะทำให้เกิดความโลภมีความอยากนะครับที่จะพูดคุยกันต่อนะครับและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้บอกเอาไว้นะครับวะกุลนะกอลัมมะรูฟาแต่จงกล่าวจงพูดด้วยกับคำพูดที่ถ้อยคำที่พอเหมาะพอควร
ครับ
หมายถึงว่าให้พูดด้วยกับถ้อยคำที่มันเหมาะสมนะครับไม่ใช่เป็นการลากเสียงส่งเสียงสูงลากเสียงยาวนะครับหรือว่าทำเสียงให้ตัวเองเนี่ยมีความหวานอยู่นะครับผมเชื่อว่าเอ่อแต่หลายคนนะครับที่ใช้คำพูดเนี่ยรู้ว่ามันมันพูดยังไงถึงจะเป็นคำพูดที่หวานมันพูดยังไงถึงจะทำให้คนอื่นเนี่ยนะครับที่คอยสนทนากับเราเนี่ยนะครับมีความรู้สึกดีกับเรานะครับนี่เป็นเรื่องหนึ่งที่อายะกุรอานได้เตือนไว้อย่างชัดเจนนะครับอาจารย์อิมครับ
ครับผมดังนั้นนะฮะการลากเสียงเนี่ยโดยเฉพาะทางผู้หญิงเนี่ยให้ระวังเสียงตัวเองให้ดี
อืม ครับ
ผู้ชายเองเนี่ยก็ต้องระวังว่าตัวเองก็อย่าไปพูดในลักษณะที่ออดอ้อนจนเกินไปนะฮะให้พูดลักษณะที่มันพอดีพอดีจริงๆแล้วเนี่ยเสียงของผู้หญิงอุลามะก็บอกว่ามันไม่ใช่เป็นเอารอนะฮะแต่ว่ามันก็มีเงื่อนไขว่าในการที่จะพูดคุยกับผู้ชายเนี่ยมันก็ต้องพูดคุยในสิ่งที่มันก็มีเงื่อนไขที่อาจารย์บุคอรีบอกนะฮะอย่าลากเสียงยาวอย่าทำเป็นเสียงสูงอย่าทำเป็นเสียงเสียงมันอ่อนหวานจนเกินไป
อืม ครับ อืม ครับครับ อืม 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 ครับ
แต่ให้เป็นพูดด้วยกับเกาลัมมารูฟาคำพูดธรรมดาที่เป็นที่รู้จักกันเนี่ยก็เพียงพอแล้ว
อืมครับ
ที่เราจะใช้พูดสนทนากับผู้ชายได้แล้วมีอีกประการหนึ่งนอกจากวิธีการหรือว่าตัวน้ำเสียงแล้วเนี่ย
อืม ครับ
เนื้อหาในสิ่งที่พูดเนี่ยก็จำเป็นที่เราจะต้องให้ความใส่ใส่ใจเช่นกัน
อืม ครับ
หมายความว่าเราจำเป็นจะต้องดูเนื้อหาว่าที่เราจะพูดกับผู้ชายเนี่ยถึงแม้ว่าเสียงไม่ใช่เอาหรอ
อืม
แต่มันใช้เฉพาะเท่าที่จำเป็นเท่านั้น
ครับครับ
หมายถึงว่าเพราะมีอันตรายเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ฟิตนะห์อาจจะเกิดขึ้นได้ดังนั้นเนี่ยถามดูว่าที่เราจะใช้พูดกับผู้ชายเนี่ยมีความจำเป็นไหมหากว่าเป็นการซื้อขายแน่นอนมันต้องมีการพูดคุยใช่ไหมฮะ
อืม ครับ ครับ
สามารถที่จะใช้ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าได้ต้องมีการพูดคุย
อืม
ศาสนาไม่ได้ห้ามอะไรหากว่าต้องการจะถามปัญหาศาสนาหรือว่าอยู่ในห้องเนี่ยต้องการที่จะเอ่อเรียนกับครูอาจจะครูเป็นเพศตรงข้ามกับเราเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะถามแล้วก็พูดคุยได้ตรงนี้ก็มันก็ถือว่าเป็นข้อจำเป็นเหมือนกัน
ครับ
นะฮะสามารถที่จะอาจจะมีบางอย่างมันต้องสนทนาจริงๆอ่ะเขาขวางทางเราอยู่เราจะบอกกับเขาเนี่ยยังไง
อืม อืม
ก็สามารถที่จะพูดคุยได้แต่สิ่งที่อุลามะเขาบอกให้ระวังก็คือการพูดคุยในสิ่งที่ไร้สาระ
ครับ อืม
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผู้ชายกับเพศหญิงเพศชายกับเพศหญิงเนี่ยเวลาจะคุยกันเนี่ยมันมักที่จะ
ครับ อืม
ส่อไปหรือว่านำไปสู่เรื่องที่มันไร้สาระ
อืม
ไร้สาระในที่นี้เนี่ยก็คือสิ่งที่มันไม่เกิดประโยชน์ไม่มีความจำเป็นนั่นเอง
ครับ
มากกว่านั้นเนี่ยบางทีบางคนอาจจะใช้คำพูดที่มันตลกโปกฮา
อืม
มีความสนุกสนานมีความร่าเริงตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเรื่องอันตรายครับอาจารย์บุคอรี
ครับ
ทำไมถึงเป็นเรื่องอันตรายเพราะการที่ลูกพูดสนุกสนานแล้วเนี่ยโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยเห็นผู้ชายรู้สึกว่าพูดสนุกสนานหน่อยเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเออผู้ชายคนนี้เนี่ยอัธยาศัยดี
อืม
บางทีเขาก็อาจจะคือหน้าตาก็เออโอเคระดับหนึ่ง
ครับ
อัธยาศัยก็ยิ่งดีไปอีก
ครับ
มีพูดตลกอีกยิ่งทำให้ผู้หญิงเนี่ยเขาจิตใจเนี่ยเอออยากที่จะพูดคุยอยากที่จะสนทนาด้วยตรงนี้มันอันตรายละ
สนุกแล้วอืม ครับ อืม
มันไม่ใช่อันตรายสำหรับผู้หญิงอย่างเดียว
ครับ
ผู้ชายเองเนี่ยอย่าลืมนะฮะหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกในหะดีษบทหนึ่งที่ท่านนบีบอกว่าแท้จริงเนี่ยดุนยาเนี่ยมันหอมหวานและมันสวยขจีอะไรอย่างเช่นนี้
อืม ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ครับ อืม อืม
แล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่งตั้งพวกเจ้าเนี่ยขึ้นมาบนดุนยานี้
อืม อืม
แล้วก็ดูว่าพวกเจ้าเนี่ยจะใช้ชีวิตอย่างไรอยู่บนดุนยานี้อย่างไร
อืม
และอัลลอฮฺได้ทิ้งตอนท้ายว่าฟัตตะกุดดุนยาจงระวังดุนยาให้ดี
อืม
ซึ่งดุนยาส่วนหนึ่งของดุนยาก็คือผู้หญิง
ครับ
แต่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาเน้นย้ำอีกทีหนึ่งก็บอกว่าฟัตตะกุดดุนยาจงระวังดุนยาให้ดีวัตตะกุนนิซาและจงระวังผู้หญิงเป็นการเฉพาะให้ดี
ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อืม อืม อืมครับ
ฟะอินนะอาวะลฟิตนะตินกานัตฟิเอ่อ เอ่ออาลาบะนีอิสรออีล
อือฮึ
กานัตฟินนิซาปรากฏว่าฟิตนะห์ที่เกิดขึ้นครั้งแรกฟิตนะห์แรกที่เกิดกับบันิอิสรออีลเนี่ยเกิดกับเรื่องของผู้หญิง
อืม
ดังนั้นเนี่ยตรงนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาสำทับเอาไว้เนี่ยเราในฐานะผู้ศรัทธาเนี่ยก็ให้ให้ระวังหรือว่าเตรียมตัวเตรียมใจที่จะเผชิญหน้ากับตรงนี้เนี่ยให้ดี
ครับ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อืม
การตั้งตัวตั้งแต่ตอนต้นเนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถที่จะเผชิญอุปสรรคตรงนี้เนี่ยได้
ครับ
อย่างที่เราตัดอะไรบางอย่างนะบางทีมันก็เกิดขึ้นจากหัวใจ
อืม
หัวใจมันถวิลหาแต่ถ้าเราใช้เขาเรียกว่าวิธีการตัดเหมือนกับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกอย่าอยู่กันตามลำพังสองต่อสอง
ครับ
อย่ามองในสิ่งที่มันไม่จำเป็น
อืม
อย่าพูดคุยในสิ่งที่มันไร้สาระหรือทำน้ำเสียงที่ไม่ถูกต้องเนี่ย
ครับ
เราพยายามแบบนี้เนี่ยไอกลุ่มการกระทำเหล่านี้เนี่ยมันจะเป็นตัวปกป้องเราไม่ให้ถลำเข้าไปสู่ระบบแฟร์หรือว่าถลำเข้าไปสู่การกระทำความผิดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับ
ครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับ เพียงแค่คำพูดบางประโยค เพียงแค่คำพูดบางคำเนี่ยทำให้คนบางคนเนี่ยนะครับ ที่หัวใจของเขาเนี่ยมีความอ่อนแออยู่แล้วเนี่ยมีความอยากจะพูดคุยต่อนะครับ อยากจะเพิ่มเนื้อหาในการพูดคุยกันไปนะครับ แล้วถ้าหากว่าเพิ่มเนื้อหาในการพูดคุยกันไปแล้วนะครับ อาจจะทำให้ความสนิทสนมเนี่ยเพิ่มมากขึ้น พอสนิทสนมมากขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ มันมากกว่าการพูดคุยแล้วนะครับ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับเยาวชนในปัจจุบันครับ เริ่มต้นจากส่วนตรงนี้แหละครับ จากความพอใจที่ตัวเองนั้นมีความพอใจต่อคนอื่นนะครับ จากเพศตรงข้ามเนี่ยเริ่ม เริ่มที่อยากจะพูดคุย เริ่มที่อยากจะติดต่อนะครับ จนกระทั่งได้มีเบอร์โทรศัพท์กัน
ครับ
ได้พูดคุยกันไปนะครับ แล้วก็ถลำลึกในสิ่งที่มัน ที่มันไม่สมควรนะครับ ที่มันจะเป็นนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่เป็นเรื่องที่น่ากลัวนะครับ แต่มีบางอย่างนะครับ แม้กระทั่ง เอ่อ มีบางคนเนี่ยนะครับ ตั้งคำถามอย่างนี้เลยครับอาจารย์อิมว่าเอ๊ะระหว่างผู้ชายผู้หญิงเนี่ยอ่ะจะคบหากันเนี่ยมันไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ
ถ้าจะพูดคุยให้สลามกันเนี่ย ได้หรือเปล่านะครับก็เป็นประเด็นเหมือนกันนะครับที่นักวิชาการก็ได้ถูกถามนะครับในเรื่องของการให้สลามว่าเอ๊ะผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเดินผ่านกันบ่อยมากเลยนะครับและสิทธิที่มุสลิมเนี่ยจะต้องให้มุสลิมเนี่ยก็คือการให้สลามนะครับเจอกันก็ต้องให้สลามกันนะครับแต่ผู้ชายผู้หญิง
ให้สลาม
เป็นเพศตรงข้ามกันเนี่ยนะครับจะพูดคุยก็อาจจะต้องน้อยลงและและการให้สลามเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนี่ยได้หรือเปล่านะครับนักวิชาการก็มีทัศนะนะครับเป็นความเห็นที่บอกว่าจริงๆแล้วการให้สลามไม่เป็นที่ต้องห้าม
ครับ
เพราะเป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าเสียงของผู้หญิงเนี่ยไม่ใช่เอาเราะอะไรนะครับและการที่ผู้ชายจะให้สลามกับผู้หญิงเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่จะผิดอะไรแต่มีวงเล็บด้วยว่าถ้าหากว่าการให้สลามเนี่ยมันจะนำไปสู่การคุยในเรื่องอื่นนะครับหมายถึงว่าสลามแล้วเนี่ยจะคุยในเรื่องของส่วนตัวในเรื่องของสิ่งที่มันอาจจะไร้สาระตามมาเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องที่จะต้องห้ามแหละ
ครับ ครับ
นะครับทั้งทั้งที่เป็นสิ่งที่ดีนะครับการให้สลามเนี่ยแต่บางครั้งบางโอกาสเนี่ยนะครับมันทำให้เกิดความความฟิตนะห์เนี่ยเกิดขึ้นเช่นเดียวกันนะครับพอสลามแล้วอยากจะพูดคุยเรื่องอื่นพอคุยไปคุยมาเนี่ยยาวแล้วเริ่มถลำลึกไปแล้วนะครับก็เป็นสิ่งที่หากว่าเรากังวลมากนะครับเราก็จะระวังตัวมากนะครับก็จะไม่เกิดปัญหาต่างๆตรงนี้ตามมาด้วยครับอาจารย์เองครับ
ครับ ครับผมดังนั้นนะฮะแม้แต่ว่าเรื่องเรื่องที่ดีนะฮะอย่างเช่นการให้สลามเนี่ยศาสนายังสอนให้เกิดความระวังในการที่จะเราจะมอบสลามคำสันติภาพเนี่ยให้กับเพศตรงข้ามนะให้ระวังหากว่าไม่ไม่มีปัญหาอย่างเช่นการที่เราเนี่ยเป็นเป็นคนหนุ่มใช่ไหมฮะจะไปให้สลามกับผู้ใหญ่คุณป้าหรือว่าคุณยายอะไรเนี่ย
อืม ครับ อืม อืม ครับ
มันไม่น่าจะมีปัญหาหรือว่าเราที่จะไปให้สลามกับกลุ่มผู้หญิงเยอะๆอะไรบางทีก็อาจจะไม่มีฟิตนะนะฮะแต่บางทีเนี่ยผู้หญิงเขาอยู่คนเดียวเนี่ยเราก็ไม่สมควรที่จะเข้าไปให้สลามกับเขาโดยที่ไม่มีความจำเป็นอันนี้หมายถึงว่าคำให้สลามอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
อืม อืม ครับ อืม อืม ครับ อืมครับ
ไม่ได้หมายถึงการสัมผัสมือ
สัมผัสไม่ใช่
การสัมผัสมือเนี่ยแน่นอนเนี่ยไม่เป็นที่ต้องห้ามเด็ดขาดเลยใช่ไหมฮะการสัมผัสมือเนี่ยแม้ว่าคือเราเนี่ยบางทีเราก็ถือว่าเป็นเป็นญาติใกล้ชิด
อืม ครับครับ อืม
ไม่เป็นไรอ่ะคนนี้เป็นพี่เป็นน้องกัน
อืม
เป็นพี่เป็นน้องกันแต่ว่าแต่งงานกันได้อะฮะ
อืม
ศาสนาเนี่ยป้องกันทำไมบางคนบอกว่าฉันไม่ได้รู้สึกอะไร
อืม
อ่าไม่ได้รู้สึกอะไรได้ไงถามว่าลูกพี่ลูกน้องกันเนี่ยแต่งงานกันได้ไหม
ครับ อืมแต่งงานกันได้
ลูกพี่ลูกน้องแต่งงานกันได้หมายความว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะแต่งงานกันได้แล้วถ้าหากว่าคุณเนี่ยจับมือสัมผัสมือภรรยาแล้วก็ไม่ไม่รู้สึกอะไร
ครับ อืม
คุณอยู่ใกล้ชิดเขาบอกฉันไม่รู้สึกอะไรแสดงว่ามันเป็นปัญหาแล้วแหละ
อืม ครับครับ
การที่เราไม่รู้สึกอะไรเนี่ยมันก็เป็นปัญหาอีกประการหนึ่งแล้วแหละ
อืม ครับครับ
ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่หรอกค่ะที่บอกว่าไม่รู้สึกอะไรบางทีในช่วงวันอีดโดยเฉพาะเนี่ยบางทีคนผู้ชายเองเนี่ยก็จะหาโอกาสเลยนะฮะในการที่จะสัมผัสมือกับผู้หญิงในการที่จะแตะอ่างคนอื่นเขาเนี่ย
อืม ครับ อืมครับ
ดังนั้นอิสลามเนี่ยห้ามตรงนี้ไว้ชัดเจนเลยบางทีสังคมเราก็ยังไม่ค่อยที่จะ
เป็นการป้องกันปัญหานะครับอาจารย์อิมครับ
ป้องกันปัญหาที่ไม่ให้เกิดขึ้นคือขนาดมองอะฮะ
อืม
สิ่งที่มันต่ำกว่าการสัมผัสแน่นอนมองยังต้องห้ามเลยและเราจะมือเอาไปสัมผัสเนี่ย
ครับ อืม ครับ
และมันจะไม่เป็นที่ต้องห้ามได้ไงแน่แน่นอนความรู้สึกสามัญสำนึกของคนทั่วไปเนี่ย
อืม ครับ
คนไทยเองเนี่ยเขาเรียกนะฮะเราไปจับมือผู้หญิง
อืม
ไปสัมผัสเขาเนี่ยเขาเรียกว่าแตะอังและแตะอังมันเป็นคำที่ก็คือลวนลามว่าง่ายๆ
ครับ อืม อืม
แล้วเราในฐานะที่เป็นมุสลิมเราจะบอกว่ามันไม่เป็นไรเราถือว่าเราเป็นพี่น้องกันพี่น้องกันเนี่ยใช่ความรู้สึกอิสลามไม่ได้ห้ามว่าให้เราเป็นห่วงเป็นใยซึ่งกันและกันตรงนี้ได้
อืม ครับ ครับครับ
แต่การที่มันจะไปละเมิดอะไรบางอย่างเนี่ยมันอาจจะสร้างความรู้สึกเนี่ยเราเห็นมานักต่อนักแล้ว
อืม อืม
บุคคลที่เขาใกล้ชิดกันเนี่ยแล้วมันอาจจะเกิดฟิตนะห์ขึ้นเนี่ย
ครับ
ในระหว่างบุคคลที่อาจจะเรียกกันว่าเป็นพี่น้องซึ่งกันและกันก็ได้
อืม
แต่ศาสนาเนี่ยอนุญาตที่จะให้แต่งงานกันได้ดังนั้นประเด็นนี้เนี่ยก็น่าที่จะระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดกับเราในการสลามการสัมผัสซึ่งกันและกันเนี่ยเราก็สมควรที่จะออกห่างหรือหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดครับอาจารย์
ครับ เขาเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากเลยนะครับ เพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองนะครับ ก็เคยพูดเอาไว้ในส่วนตรงนี้เหมือนกันนะครับ ก็มีซอฮาบะห์มาถามนะครับ มีซอฮาบะห์มาถามในเรื่องตรงนี้นะครับ ก็เป็นเนื้อหาที่อาจจะยาวนะครับ เดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่นะครับ แล้วอินชาอัลลอฮ์ในช่วงเบรกต่อไปนะครับ เรามาพูดคุยกันต่อครับ